ถ่ายไว้เยอะๆบ้านแตกแน่นอนบ้านแตก
กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาของเรานะครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับเป็นต้นม่วงเทพลักษ์นะครับที่ได้มอบให้
ก่อนวิ่งนะครับ มีการแจกรางวัลด้วย เราได้ไหม เราได้ไหม เราได้รางวัลด้วย
โทษนะคะขอกล้องหลักด้วยค่ะ
ทีมต่อไปนะครับทีมมหาสุขรันนิ่งครับ
เรียกมันไม่มันสิ เชิดฉายเชิดฉาย
เหยียดกล้ามเนื้อนะคะ
วันนี้เราขอนำเสนอคู่รักแห่งปีนะครับ
พร้อมกันหรือยังคะพี่
ได้แก่ นันทนและผู้ใหญ่บ้าน
ๆค่ะแต่ก่อนที่จะยืดกล้ามเนื้อ
พระคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านกิติศักดิ์เทววัฒนาเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเริ่มในส่วนของกิจกรรมยืดเหยียดอบอุ่นร่างกายนะครับโดยทีมกายภาพบำบัดโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราช
ตื่นหรือยัง ตาอะไรของพวกคุณครับ
ยืดกล้ามเนื้อ
อ๋อยืดกล้ามเนื้อ ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง เปลี่ยนคู่แล้วเปลี่ยนคู่แล้ว กายภาพกายภาพ ไหนไหนท่าที่ถูกต้องทำไงนะ
ขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
500 ท่านแรกนะครับท่านจะได้รับสายรัดข้อมือนะครับไปรับรางวัลของที่ระลึกนะครับบริเวณใต้พระอุโบสถวัดหนองลังกานะครับ
ไปไปไป
ของเรานะคะก็ได้ออกจากจุดสตาร์ท
ไปครับไปครับ
ครับผมนักกีฬากิจกรรมเดินวิ่งปั่นเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตอนนี้ออกตัววิ่งไปแล้วครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สวยงามมากเลยค่ะ
จะวิ่งตาม
อย่าลืมนะคะท่านใดนะคะเข้าสู่เส้นชัยนะคะ
ไป
100ท่านแรกนะคะจะได้รับของที่ระลึกนะคะจากทางโรงพยาบาลของเรา
อุ้ยเอาป้าทำไมมาเดินกับหลานอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยแรงนะ ดูหลานน่ารัก
อันนี้อะไร pacer อะไร
กาดจ้า
อ๋อเป็นการ์ด ตั้งการ์ดหน่อยดิ นี่ไปไปไป อันนี้เป็นทางเขาเรียกอะไรทางวิบากเขาแยกกันตรงไหน
วิบากกรรม
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายสู้ๆนะ
ครับ อุ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย ระบมแน่ๆ
3 ปีนะคะ3 ปี
3 ปีไม่ได้วิ่งแล้ว
ครับ
อย่างที่พูดไหมครับผม
ว่า
หายไปไหนแล้วครับผม
มันไปแล้ว หาอะไรไม่เคยได้หรอกเนี่ย โอ้
500โอ้ไม่อยากได้500คนแรกไง
500คนแรกได้อะไรสายรัดข้อมือ
อ๋อสายรัดใช่ไหม
ไม่ไอวิ่งอะอยากได้ไม่ว่ากันหรอกมึงไปแล้วมึงไม่ได้นะกูจะเล่นมึงให้ยับเลยซาจ้องจะเล่นมึงอยู่
เอาเดี๋ยวไม่ได้500คนนะเร็ว รีบรีบรีบเร็ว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  รีบวิ่งรีบวิ่ง ไออัดนี่มันตัวอะไรวะ คืออยาก
น้องก็ไปลงน้ำมา
คืออยากจะรู้จริงเลยเนี่ยว่า
น้องไปลงน้ำมา
สงสัยเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เช็ดตูด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนิดเดียว500คน500คนเร็ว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  ว่าไงโฟก ไหนป้าป้าอยู่ไหน
ป้าป้าอยู่ไหนวะ
ป้าเฟิร์นป้าฝนอยู่ไหน
ป้าเฟิร์นป้าฝน
นับได้เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ต้องรอของเขามานับได้27
นับได้27แล้วคนไปก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ
ก็นับรวมด้วย
เพิ่ง27เองเหรอ ทำไมน้อยจัง ดูซิดูซิป้าฝนมายัง ไปครับไปครับเร็วๆ ไปครับอีกนิดเดียวเอง อีกแค่4 โลเองอีกแค่5 โลเอง นี่ทีมอะไรครับ PCSO ที่มาเยอะที่สุดใช่ไหม โอ้โหมันจะเอา500คนเหรอ มาแล้วโฟกมาแล้ว ป้าป้ามาแล้ว อ้าวสองคนนั้นน่ะ เฮ้ยไปดึงมา
บอกก้อยลุงมันบอกว่าอ้วนแล้วยังช้าอีก
ป่ะ ลุงนนท์ลุงไม่เกี่ยว
ลุงเกี่ยว
ลุงไม่เกี่ยว
ทางเรียบตรงไปวิบากเลี้ยวขวานะครับ
ทางวิบาก วิบากนี้ไปเจออะไรบ้าง
วิบากก็จะไปวิ่งขนาบน้ำตลอดจะโค้งไปโค้งมานะครับ
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นดินไหม
เป็นถนนดินครับผม
อ๋อถนนดิน
ถนนดินครับ
ฟังเขาอยู่อะ
เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านอยากประชาสัมพันธ์นะครับ ว่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเส้นทางออกกำลังกายอีกเส้นทางหนึ่งนะครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับ
อ๋อครับ ถามว่าเวียนหัวไหม กูเนี่ยเวียนหัวไหมเนี่ย
นี่ผมก็เวียนแล้วด้วย
ทางนี้ เรียบทางนี้
ทางเรียบตรงไปวิบากเลี้ยวขวา
โอ้ยทางนี้วิวสวยนะ
ทางเรียบตรงไปวิบากเลี้ยว
ถ่ายวิดีโอ
ฮะ
ขวา
ไปชมวิวสักหน่อยก่อนปะ
วิ่งเสร็จมาพายเรือต่อนะครับ
เดี๋ยวไปชมวิวสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาทางนี้
พอดี10 โลพอดีพี่
ไอตัวนี้เนี่ย ดูมันวิ่งไม่เปลี่ยนเลยนะดูท่ามัน ตัวนี้ อ่างห้วยยางเนาะฝั่งนี้ อุ้ยนี่ไงตรงนี้เป็น ที่กางเต็นท์
มา
บอกมาตรงๆว่าตื่นเองหรือว่าโดนบังคับตื่น <laughs> ดูจากสีหน้า Good morning นะ เหมือนยังไม่ตื่นเลยอ่ะ โอ้สวยมากครั้งนี้ เดี๋ยว
เฮฟวี่เวทค่ะเฮฟวี่เวทส่งเข้าประกวดค่ะ อันนี้เหมือนทางวิ่งส่วนตัวเลยอะ
ใช่
ไอ้อัดเชิญเรียก
ไว้แบบพักร้อน
ครับหลังนี้
หลังนี้ใช่ไหม
อันนั้นไว้สำหรับทำงาน
อ๋อ
ครับเชิญได้เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะครับ
คนรวย
เปิดรับตลอดแต่ต้องโทรถามเขาก่อน
คนรวย <laughs>
ว่ารอพอให้เข้าไหม ตลอดเลย
เนี่ยทางวิบากตรงนี้
9 บาท
ไปดูลูกแกลูกแกวิ่งน้ำแล้ว
โอ้ยดู
โอ้กลัวไม่รู้ว่าเป็นวิบากเนอะเฮ้ย
<laughs> ข้อเท้าพลิกกูจะหัวเราะให้
บุญบังไฟเดือนหก
ตกแห้งแห้งให้มันแต่งเป็นมวย
ตก
เอาอีกโปรโมทหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ตรง อ่างห้วยยางนะครับไก่น้อยสตอรี่เป็นร้านอาหาร เชิญได้ครับตรงนี้วิวสวยมาก เดี๋ยวไป
ไหนวะครบยังไหม
ถ่ายเลยอ่ะถ่ายอ่ะ
หนึ่ง
มีกุมารทองอยู่ด้านบนด้วย
คือเรามาวิ่งหรือเรามาทำอะไรกัน
เรามาถ่ายรูปกัน เฮ้ยเขาจำกัดความเร็ว เขาจำกัดความเร็ววิ่งเร็วไปไหน ตกลงยังไงเนี่ย กลับไปกลับมา เป็นยังไงครับโฟกตอนนี้บรรยากาศดีไหม
ดีครับ
หนาวด้วยแล้วใช่ไหม
หนาว เอ้าแล้วพ่อไปไหน
ยังค่ะ
ช่างหัวพ่อว่างี้ ไป นี่เพิ่งเคยมาฝั่งนี้ของอ่างห้วยยางนะปกติ
เนี่ยร้านยาง
ปกติไปฝั่งนู้น
ตั้งแคมป์นะคะว่าจะมี
เหนื่อยหรือยังคะ วิ่งมาได้2 โลแล้วนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
แล้วค่ะ ดูพี่เขามีวิ่งกับพี่เขาไหม
ไป ทางถนนแล้วถนนดินนิดเดียวเนาะ
ถนนแล้วเมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้ทางคอนกรีต
เอาไม้มาไม้พู
อ้าวการ์ด runner ตามมาทันแล้ว มีกี่คนการ์ดของ
มี5 คนค่ะ
มี5 คน
เอาตรงไหน เอาตรงนี้ ตรงนี้สว่าง
อะไรนะเดี๋ยวกูต้องมีหลักฐาน ขอถ่ายรูปกับน้อง
ถ่ายรูปให้นี่
ขอถ่ายรูปกับน้อง บอกเมียก่อนดิ เมียครับ
อนุญาตถ่ายรูปหนึ่งรูป
ครับ กี่รูปรูปเดียวนะ
เอาแล้ว
ด้วยกันไง
หลักฐานมีหลักฐาน
กูมีหลักฐานแล้วเมย์มาดูคลิปนี้เลยเว้ยเมย์น้องเมย์ โฟกวิ่งแล้วไปเร็ววิ่งเร็ว
ไปวิ่งกับลุงไป
ไป ตรงนี้ร้านอะไรครับ เดลาโก้ เป็นร้านอาหารคาเฟ่โอเคมาได้แล้ว
มากเลยค่ะมาจากเลิกงานมาได้เลยนะคะไปดูพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากเลย
เอา ส่งโรงพยาบาลด่วน โอ้โห elite ของเราร้อนใช่ไหม
มึงร้อนอะไรขนาดนั้นโอเค
มีความสุขจริงๆเลยนะพวกเธอเนี่ย มาวิ่งหรือมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอีสองตัวนั้นไปไหนนะ
อีสอง ไหนอีแข
ใช่
อีแขมึงไม่ได้อยู่กล้องหรอกอีแข
เขาบอกว่าไงนะอย่าทิ้งกัน
อย่าทิ้งกันแล้วมึงก็หายไป
ใช่
สมน้ำหน้ามึง
สมน้ำหน้ามึง
นี่มึง
พูดอะไรถึงน้องเอสุดที่รักหน่อยไหมครับ
จริงๆมันไม่น่ามาเลย มันไม่ต้องมาเหมือนไม่มา มันมาเหมือนไม่มาติดกล้องตอนสตาร์ทไม่รู้เข้าเป็นใครเขาจะรอมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
กูไม่ถ่าย บอกเนี่ยนะทุกงานเลยบีบอะไรมัน
บีบแม่งแต่งานในอะไรนะ
ตั้งแต่ภูลังกา
อยากเร็วสมน้ำหน้า มาช้าแบบฉันแล้วเป็นไง
โอ้บรรยากาศดีดี ตรงนี้อ่างห้วยยาง ฝั่งนี้ไม่เคยมาจริงนะฝั่งนี้เขาจริงๆเขาน่าจะเพิ่งบุกเบิกนะฝั่งนี้ น้องเมย์วิ่งยังไงนะ
ไม่ใช่
ให้เมย์วิ่งให้ดูเลย
เอ้ย ชื่อน้องเฟรน โอ้ยเก่งมากเลย ไปตามแม่ไปตามแม่ไป คุณเล่นแวะทุกจุดเลยนี่หว่า เมื่อไหร่จะถึงที่หมายวะเนี่ย ตากล้อง <laughs> ตากล้องของเราก็ทำงานหนักเลยวันนี้
มือยาว sweeper รอก่อนค่ะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
sweeper
โอ้ยเดี๋ยว เอา1 2 3
เย้
มีกลับเวลาด้วย
คือเราวิ่งเร็วจน sweeper มาทันนะคิดดูดิ น้องเป็ดน้อยของพี่
ยืนสู้
นี่คือ ท้ายๆแล้วนะครับ sweeper ไล่หลังมาแล้ว ไปไปไป เออ
นอนเราให้แขกเข้ามาก่อน
อ๋อให้แขกเข้ามาก่อน
เจ้าบ้าน ปิดเกม
ใช่ <laughs> เจ้าบ้านปิดเกมโอ้ย แต่วันนี้อากาศดีเนาะพี่ก้อยเนาะ
โอ้ยดีค่ะ จะทำ7:30ไหมคะแม่
ตอนแรกนึกว่ามันแกล้งตอนนี้รู้แล้ว ของจริง เขาไปแต่ฝั่งทางเรียบกัน ชมน้ำแบบมืออาชีพ
แบบนี้เหรอ
แก๊ง
ไม่มีชื่อ
แก๊งผู้สูงอายุ อุ้ยอุ้ยโอ้พูดไม่เพราะตบปากตบปาก ตบปากตบปาก แก๊งสาวสาวพูดผิดพูดผิด
สาวเหลือน้อยสาวเหลือน้อยลูก
พูดผิดพูดผิดเมื่อกี้นี่
ไม่ได้พูดจำ
พูด
หยาบคายลูก
หยาบคายมากเลยผู้สูงอายุตบปากก่อน แหม
ตบปากเข้าอายุป้า
เรียกป้าได้ไงต้องเรียกพี่สาว
ตอนนี้เราคัดให้แล้วนะคะ
ไปเลยครับไปเลย
โอ้เออยู่ไหนอะคิดถึงเอมากเลยอยากให้เอมาถ่ายกับพี่ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ย
ชาตินี้จะถึงไหมเราอ่ะเส้นชัยอ่ะ
เขาคัดออฟ2 ชั่วโมงนะมึง
อ๋อเหรอ
1 2
เต็มที่เลยมั้ง
วันนี้มาวิ่งแล้วเจอพี่สาว น่ารักมากแต่ละคน
สวยคนบ้านไหนครับ
หนองขอนจ้ะรู้จักไหมไม่รู้จักแล้วมาจากไหนเนี่ย
ในเมือง
อ๋อในเมือง อยู่แถวสาธารณสุข
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนตบปาก
หายไปไหนคนหนึ่ง
หายอีก
เองเหรอ
ทุกงานแหละ บีมไม่เคยได้เรื่องเลยมันอะบอกว่าไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ไปจวดแล้ว
สุดท้ายก็หายวับ คุณแม่ไม่ได้อายใครแต่คุณแม่หน้าแดงจังเลย
ดูคลิปนี้ไว้นะแม่สัญญาอีกปีนึงแม่จะเป็นแบบนู้น
แบบนู้น
อีก1 ปีแม่จะเป็นคุณแม่ลูกสอง
เออ ไป เป็นไงลูก เป็นไงครับ เอ๊
ไหวไหม
ขี่หลังพ่อเลย ขี่หลังพ่อเลย
สั่งได้ใช่ไหม
มึงเอาใครมา
กูไม่รู้กูเก็บมาข้างถังขยะกูแวะอ้วกแป๊บนึงมาบอกพี่หนูขอกลับบ้านด้วยได้ไหมวะพี่จะไปวิ่งต่อมา
หลังห่างหลังห่าง เฮ้ยหลังห่างเว้ยไม่มีใครเลย
เราอะอยู่หลัง
เหรอ มันคึกอะไรกันวะน่ะดูดิ เออขอท่าวิ่งด้วยขอท่าวิ่งแบบน้องด้วย ขอท่าวิ่งแบบน้องด้วย กูหาไม่ไหว วันนี้แม่ก้อยชนะตัวเองแล้ว ในรอบ3 ปี
วิ่งตามพี่อ่านนะ
อ่ะ1 2ไป
ไอ้ลงเดิน ไอ้เขาวิ่งกัน ธรรมดาวิ่งเพชรสามกว่า
เฮ้ยอาร์ตใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่ดู
โอ้เขาได้เดี๋ยวอันนี้รีวิวหน่อยอันนี้
นี่
อันนี้500คนแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อั
นดับที่44ค่ะ
โอ้
มีเบอร์ด้วยเนี่ย
มีเบอร์ด้วยนี่ ไป
ได้อยู่แล้วไม่ต้องรีบ
เอ๊ คุณมารอใครหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่ได้
เฮ้ย
ผมมาก่อน
คุณมารอใครหรือเปล่า
ไม่ผมวิ่งตามปกติ
ไหนเอ ไหนเอเขามารอใครหรือเปล่า
ผมมาวิ่งผมยังวิ่งมาเข้าเส้นชัยเลย
ไหนเดี๋ยวคุณทำให้เป็นประเด็นอีกรอบดิ นะ ไปเข้าไป
รับรางวัลอีกรอบเลย
จับมือกันแล้วจับมือแล้ว
เลี้ยวซ้ายรับของที่วัดหนองลังกาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ทุกท่านทุกทีมเลยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
อีกหนึ่งครอบครัวทางวิบากกำลังจะเข้าเส้นชัยครับ
ขอบคุณครับ
มาเลยลูกสาวคนเก่ง
คุณพี่อย่ายอมเขาค่ะคุณพี่ทางรีบของเราก็ต้องสู้นะคะ
อันนี้ทีมคอวยอคุณวิ่งยังครับ
โอ้โห
เสี่ยวทองน้อยนะครับ
ทำไม
ไม่ใช่ไม่ถูกนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับสู่เส้นชัยขอบคุณทุกท่านมากๆ
สวัสดีครับ
อีกนิดค่ะเลย
มาแล้ว ผมก็มาพี่บ่าวไง4 3 2ยังได้ใน500อยู่นะ โอ้ วิ่งเร็วไปทำไม ดูดิวิ่งช้าๆยังได้430อยู่เลย
13
โอ้วิ่งเร็วไปทำไม เราได้ลำดับที่เท่าไหร่นะ
4 3 4
ว้ายทำไมเก่งจังเลย1 ใน 500ด้วย ได้ที่เท่าไหร่ วิ่งเร็วไปทำไมอ่ะ ดูดิวิ่งวิ่งเดินเดินยังได้1 ใน 500เนอะนี่เห็นเขารีบกันนะสองคนเนี้ย
รีบมาก
เอ๊
วิ่งวิบากหายใหญ่กว่าไปทางเรียบ
หายใหญ่ โห ได้ทั้งกลุ่มเลยเหรอ เฮ้ยทำไมพวกเธอ
อันนี้เขาอยาก
ทำน้อย หอยใหญ่ หอยใหญ่
อุ้ยในวัดในวา
โอ้ยที่491
เออ
ซื้อหอยซื้อหอย
เฮ้ยทำไม491อันนี้430เอง
ไม่เรียง
อ๋อไม่เรียง
120
อ๋อ
ว่าตรงนั้นเขาถือไว้500เส้น
ถือไว้500เส้นโอ้ยเป็นไงล่ะน้องเป็ดน้อยของพี่
ใส่เพลงได้ไหม
นางไหนางไหโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรนะ ได้เป็นหัวหน้าทีมแรกแล้ว
เป็นได้ยังไงอ่ะเป็นได้ยังไง
เป็นไง
แซงลุงนนท์
โอ้โหสุดจัดสุดจัด
ได้ถ้วยไหมเนี่ย
ได้ครับ มันได้กับมดนี่เลย
ผมได้อันใหญ่ไหม
แล้วเป็นไงบ้างจะร้องไห้ ดีนะระยะขาด วิ่งได้ที่เท่าไหร่ครับ
ไม่มี
ไม่มีถ้วยเลยเหรออุตส่าห์เข้าที่หนึ่งไม่ได้ถ้วยเลยเหรอ
โอ้ไม่มีที่หนึ่งครับ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนอะไรไหมครับไปเอาอีกไปเอาอีก
เดี๋ยวไปเติมครับ
ที่491
เข้ามาเที่ยวได้ด้านไหนกันเต็มเลยนะ
ทำไมต้องวิ่งเร็วอ่ะเราวิ่งช้าๆเราได้ใหญ่กว่าด้วย
ไหนดูดิ
เนี่ยเราได้ใหญ่กว่าด้วย ฮะ
เข้าช่วงแรกๆได้แค่
ทำไมได้อันน้อยนี่เข้าหลังๆได้อันใหญ่เนี่ยดู
โอ้รู้ที่เข้าทีหลังเนี่ย
ตะมูตะมีอ่ะดู
อันนี้วิ่งทางเรียบใช่ไหม
ทางเรียบ
เขามีส้มอันนี้วิ่งทางเทลนี่
เขามีส้มสองลูก
เออว่ะ ไม่มีว่ะ
มีขนมปังนะ มีขนมปังด้วย
หัวหน้าด้วย
โอ้สุดยอดเลยเฉิดฉายเลยวันนี้ รอดแล้วใช่ไหมครับ
แม่ แม่ซึ้งมากเลยที่หนูรอแม่3 ปีค่ะ
นี่ครับไม่มีใครดีดไปกว่าคนนี้แล้ววันนี้
แม่เคยกินข้าวอะไรอร่อยขนาดนี้
เอาด้วยมาดู
โอ้โห ยังไงล่ะขิงเฮ้ยอันนี้มีขิงอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
ของโฟกสวยมาก
ว่า
เอาไว้ปลูกขิง
ว่าไงหัวหน้าวันนี้เหนื่อยไหม ชิวๆอ๋อล้วงหายทำบุญ
ชุดยังชีพ
ชุดยังชีพ
ยังไงก็ได้ให้พี่ผอมๆหน่อย
ไม่
เกียดลดน้ำหนักแล้ว
ไม่แน่นอนอ่ะ
มี
อันนี้ทำบุญไปเท่าไหร่ครับ
ทำบุญไป100 บาทได้มาข้าวสารอาหารแห้ง
โอ้โหนี่ก็100เหมือนกัน
อันนี้คือยัดนมมา
วิ่งเสร็จมาทำบุญต่อ
ร้องอีกไหมร้องเพลงอีกไหม
หลวงหายแบบนี้เลย รางวัลใหญ่แน่ๆเลยครับ
4 ใบค่ะ
ล้วง
ใบเอามาตรงนี้เหรอคะ
ล้วงเลย
1 2 3
รับของจากบ้านจานยังคะไปรับของจากบ้านจานนะคะ
เย้ป่ะ <laughs> โอ้ดูแต่ละคน เย้ นี่ เรารอดตายแล้ววันนี้ <laughs> พอวิ่งจบนะครับก็จะมีคน ที่กลับไปบ้านแล้วไม่มีความสุขนะครับ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> ล็อกแรกแล้วครับ <laughs> ลาไปก่อนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วย อาทิตย์หน้าไปจอมบึง แล้วเราค่อยเจอกันที่จอมบึงนะจ๊ะ